ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Morning Money ที่จะทำให้การเงินการลงทุนเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เราจะสรุปให้คุณในทุกๆเช้าและเย็น เพื่อให้คุณผู้ฟังเติมความรู้ด้านการเงินเพิ่มขึ้น 1%ในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ฉันอายุ 30 กว่าแล้ว ยังไม่ได้เริ่มวางแผนเกษียณเลย สายไปแล้วหรือเปล่า ผมขอบอกเลยว่าไม่สายครับ แต่ที่สำคัญคือคุณต้องรู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง และต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ทันเกม วันนี้เราได้ข้อมูลดีๆ จากการสัมภาษณ์ของดร.นัชชา อนันต์โชติกุล หรือพี่โบ หัวหน้าฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์เงินฝากจากธนาคารเกียรตินาคินภัทรที่มาแชร์ประสบการณ์ตรง การเริ่มต้นลงทุนครั้งแรกตอนอายุ 40 ปี ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด อายุ 40 ปี คนที่เรียนจบด้านเศรษฐศาสตร์ทำงานในวงการการเงินมาตลอด แต่กลับเพิ่งเริ่มลงทุนตอนอายุ 40 เมื่อคนในวงการเงินยังพลาดเรื่องนี้ ลองนึกภาพดูครับ พี่โบเล่าว่าเธอเรียนมาทางด้านเศรษฐศาสตร์ทำงานวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาค แล้วก็ย้ายมาอยู่ในวงการการเงิน ทุกคนคงคาดหวังว่า โห คนแบบนี้ต้องวางแผนการเงินเป๊ะแน่นอน แต่ความจริงคือไม่เลยครับ พี่โบบอกว่าชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนั้นเลย ลงทุนครั้งแรกอายุ 40 แล้วแถมเป็นการลงทุนก่อนโควิด พอโควิดมาปุ๊บ เจ๊งเลย นี่คือประสบการณ์การลงทุนครั้งแรกของคนที่ทุกคนคิดว่าน่าจะเก่งเรื่องเงินนะครับ แล้วจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตื่น 3 Wake Up Call สำคัญ แล้วอะไรที่ทำให้คนที่ใช้ชีวิตสบายๆมา 40 ปี ต้องมาตื่นตัวเรื่องการวางแผนเกษียณ พี่โบเล่าว่ามี 3 เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เธอตระหนักว่า ไม่ได้แล้วต้องเริ่มวันนี้ อย่างแรกเลยคือ การย้ายมาทำงานในบริษัทหลักทรัพย์ พอมาทำงานปุ๊บ ทุกคนรอบตัวลงทุนกันหมดเลย เธอกลายเป็นตัวประหลาดที่ไม่เคยลงทุนเลย หัวหน้าในตอนนั้นถึงกับบอกว่า เธอรับเงินเดือนอย่างเดียวไม่ทำให้รวยหรอก ต้องหารายได้จากการลงทุนด้วย แต่ตอนนั้นพี่โบยังคิดว่า ฉันก็ไม่ได้อยากรวยขนาดนั้นนะ อย่างที่สองที่น่าสนใจมากคือ พี่โบไปเรียนเป็นโค้ชสอน financial literacy ให้คนอื่น คราวนี้ตกใจกับตัวเองแล้วครับ เฮ้ย สิ่งที่เราจะไปสอนคนอื่น ตัวเราเองยังทำไม่ได้เลย ไม่เคยจดรายรับรายจ่าย ไม่รู้ว่าแต่ละเดือนเงินหายไปไหน ไม่รู้ว่ามีสินทรัพย์หนี้สินอะไร แล้วจะไปสอนคนอื่นได้ยังไง และอย่างที่ 3 ที่หนักที่สุด คือเรื่องของลูก พี่โบมีลูกสองคน พอลูกเริ่มโตก็เริ่มคิดว่า ถ้าวันหนึ่งเราไม่อยู่ หรือลูกอยากเรียนต่อ เรามีเงินพอให้เขาไหมคำตอบคือ ไม่พอ ตอนนั้นที่เห็นตัวเลขค่าเรียนลูกสองคน ตกใจมาก จนต้องบอกลูกว่าไปหาทุนเถอะ แม่อาจจะส่งไม่ไหว 3 ขั้นตอนสำคัญสำหรับคนเริ่มช้า ทีนี้ถ้าคุณอายุ 30 ถึง 40 และยังไม่ได้เริ่มวางแผนเกษียณต้องทำอะไรบ้าง พี่โบแนะนำ3ขั้นตอนง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้ ขั้นตอนแรกสำรวจสุขภาพการเงินตัวเอง พูดง่ายๆ คือ รู้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหน รายรับมาจากไหนบ้าง แค่เงินเดือนอย่างเดียวหรือมีรายได้เสริม รายจ่ายแต่ละเดือนหายไปกับอะไร หลายคนใกล้สิ้นเดือนเงินหมด แต่ไม่รู้ว่าหมดไปกับอะไร นี่คือปัญหาใหญ่ เดี๋ยวนี้มีแอปเยอะมากที่ช่วยจดบันทึกได้ ไม่ต้องใช้สมุดเหมือนสมัยก่อน แค่กดในแอป มันก็สรุปให้เลยว่าเดือนนี้ใช้ไปอะไรบ้าง ขั้นตอนที่ 2 วางแผนเป้าหมายชีวิต คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีเป้าหมายด้วย ใช้ชีวิตไปวันๆก็มีความสุขอยู่ดี แต่การมีเป้าหมายมันเหมือนมี GPS นำทางชีวิตครับ เป้าหมายระยะสั้นอาจจะเป็นการซื้อรถ ซื้อบ้าน เป้าหมายระยะกลาง ส่งลูกเรียน เป้าหมายระยะยาว เกษียณอย่างมีความสุข เมื่อรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนจากข้อ 1 และอยากไปไหนจากข้อ 2 เราก็จะรู้ว่าช่องว่างมันใหญ่แค่ไหน และขั้นตอนที่ 3 วางแผนและลงมือทำ นี่คือส่วนที่ท้าทายที่สุด แต่ก็สำคัญที่สุด เดี๋ยวนี้มีเครื่องมือและที่ปรึกษาการเงินเยอะมากที่พร้อมช่วยคุณ พี่โบยกตัวอย่างว่า เมื่อที่ปรึกษาการเงินมาคำนวณให้ว่า ลูกอายุเท่านี้อยากเรียนที่อเมริกา บวกเงินเฟ้อบวกค่าครองชีพ ต้องใช้เงินทั้งหมดเท่านี้ พอเห็นตัวเลขตกใจมาก แต่นั่นแหละครับ การเห็นตัวเลขจริง ๆทำให้เราปรับแผนได้ทัน ดีกว่าไปรู้ตอนลูกจะเรียนพรุ่งนี้แล้วไม่มีเงิน ข้อเสียของการเริ่มช้า versus ข้อดีของการเริ่มเร็ว ผมขอพูดตรงๆนะครับ คนที่เริ่มวางแผนเกษียณตอนอายุ 20 ถึง 30 กับคนที่เริ่มตอน 40 มันต่างกันมาก สำหรับคนที่เริ่มเร็วมีข้อได้เปรียบ 3 อย่าง 1. พลังของดอกเบี้ยทบต้น ลองนึกภาพว่าคุณปลูกต้นไม้ ถ้าปลูกวันนี้อีก 30 ปีข้างหน้ามันจะโตเป็นต้นใหญ่ แต่ถ้าเพิ่งจะปลูกตอนอายุ 40 เวลาที่เหลือมันน้อยกว่า ต้นไม้ก็โตน้อยกว่า เงินก็เหมือนกันครับ ยิ่งมีเวลานาน ดอกเบี้ยทบต้นยิ่งทำงานได้เต็มที่ 2. รับความเสี่ยงได้มากกว่า คนอายุน้อยลงทุนพลาดยังมีเวลาแก้ตัว แต่คนใกล้เกษียณไม่มีเวลาให้พลาดแล้ว 3. ไม่ต้องเก็บเงินก้อนใหญ่ คนเริ่มเร็วเก็บเดือนละ 5,000 นาน 30 ปี อาจจะได้เท่ากับคนเริ่มช้าที่ต้องเก็บเดือนละ 20,000 บาท นาน 10 ปี แต่สำหรับคนที่เริ่มช้าอย่างพี่โบ เราเริ่มช้าก็ต้องเดินให้เร็ว และต้องเดินให้ถูกทาง โอกาสเดินผิดต้องน้อย นั่นหมายถึงต้องเก็บเงินมากขึ้นจาก 10-20%อาจจะเป็น 30-50%ของรายได้ ต้องเลือกลงทุนที่สมดุล ไม่เสี่ยงน้อยจนไม่โตเลย แต่ก็ไม่เสี่ยงมากจนเจ๊งได้ ต้องหาความรู้และที่ปรึกษาที่ดีเพื่อลดโอกาสพลาด ความสมดุลระหว่างปัจจุบันกับอนาคต แล้วคำถามสำคัญคือ ถ้าต้องเก็บเงินมากขึ้นเพื่ออนาคต แล้วความสุขวันนี้ล่ะ พี่โบเล่าเรื่องน่าสนใจมากนะครับ ต้นปีตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อเสื้อผ้าสักหนึ่งชิ้นแม้แต่ในตลาดนัด1 เดือนผ่านไป โอเคทำได้2 เดือนผ่านไปยังไหว3 เดือนผ่านไป เฮ้ย ฉันทำได้ พี่โบอวดกับทุกคนว่าไม่ซื้อเสื้อผ้ามา 3 เดือนและภูมิใจมาก แต่พอถึงเดือนที่ 6 ไม่ไหวแล้ว รู้สึกเหมือนจะขาดใจ พอดีมีเซลล์ในห้าง 70%ซื้อสักชิ้นเถอะ ฉันทำงานนะ นี่คือบทเรียนสำคัญครับ อะไรที่สุดโต่งเกินไป มันไม่ยั่งยืน วิธีที่ถูกต้องคือแบ่งกระเป๋าเงิน ส่วนหนึ่งสำหรับใช้จ่ายและความสุขวันนี้ ส่วนหนึ่งสำหรับเป้าหมายระยะกลาง ส่วนหนึ่งสำหรับการเกษียณ ความสุขก็เป็นดอกเบี้ยทบต้นเหมือนกัน ถ้าเราสะสมความเครียดระหว่างทาง สุดท้ายมีเงินเยอะตอนเกษียณก็อาจจะไม่มีความสุขก็ได้ 3 สิ่งที่ Gen Z ควรอิจฉาตัวเองสำหรับคนรุ่นใหม่ที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ คุณรู้ไหมครับว่าคุณโชคดีแค่ไหน ข้อดีข้อแรกคือคุณสร้างวินัยการเงินได้ตั้งแต่อายุน้อยๆ เมื่อคุณเริ่มวางแผนการเงินตั้งแต่อายุ 20-30 มันจะกลายเป็นนิสัย กลายเป็นรากฐานชีวิต คุณจะไม่ติดกับดักหนี้ ไม่ใช้เงินเกินตัว ข้อดีข้อ 2 คือคุณมี buffer รองรับความไม่แน่นอน ชีวิตไม่แน่นอน อาจจะมีวิกฤตเศรษฐกิจ โรคระบาด หรือตกงานกระทันหัน แต่ถ้าคุณเริ่มสร้างฐานการเงินแต่เนิ่นๆ คุณจะมีเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง และข้อดีข้อ 3 คือคุณมีอิสระในการเลือกชีวิต นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด พี่โบบอกว่าหลายคนแม้อายุมากแล้ว ยังต้องทนอยู่กับสิ่งที่ไม่อยากทน เพราะยังไม่พร้อมด้านการเงิน แต่ถ้าคุณเริ่มเร็ว พอถึงวัยหนึ่งคุณเลือกได้ อยากเปลี่ยนงานทำได้ อยากพักผ่อนไม่มีปัญหา อยากทำธุรกิจใหม่ มีทุนพร้อม และที่น่าอิจฉาที่สุดคือ คนรุ่นใหม่มีเครื่องมือการเงินเยอะมาก แอปจดรายรับรายจ่าย ฟรีใช้ง่าย Robo Advisor ช่วยลงทุนไม่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ คอร์สออนไลน์เรื่องการเงิน เรียนฟรีบน YouTube ที่ปรึกษาการเงินเข้าถึงง่ายกว่าเมื่อก่อนมาก สมัยก่อนต้องไปหาหนังสือ ไปสัมมนา เสียเงินเสียเวลา แต่วันนี้ความรู้อยู่ในมือถือคุณ พี่โบยังบอกอีกว่า สิ่งสำคัญสำหรับคนรุ่นใหม่คือ job security ไม่ใช่การทำงานประจำที่มั่นคงอีกต่อไป แต่คือการ stay relevant พัฒนาตัวเองตลอดเวลา สรุปไม่ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ก็ยังไม่สาย เพื่อนๆครับ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ 25 35 หรือ 45 ปี ไม่ว่าคุณจะมีเงินเดือนเท่าไหร่ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นหรือกำลังปรับแผน สิ่งสำคัญคือ เริ่มวันนี้ จำ3ขั้นตอนง่ายๆ 1. สำรวจตัวเอง รู้ว่าอยู่ตรงไหน 2. ตั้งเป้าหมาย รู้ว่าอยากไปไหน 3. วางแผนและลงมือทำ เดินไปให้ถึง และอย่าลืมว่าการวางแผนเกษียณไม่ได้หมายถึงการอดตัวตายวันนี้เพื่ออนาคต แต่คือการสร้างสมดุลระหว่างความสุขวันนี้กับความมั่นคงวันข้างหน้า ก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากคำพูดของพี่โบที่น่าคิดมากนะครับ เราไม่รู้ว่า AI จะเปลี่ยนโลกแค่ไหนใน 10 ปีข้างหน้า แต่ที่แน่ ๆ คือ ถ้าเรามีพื้นฐานการเงินที่แข็งแรง เราจะพร้อมรับมือกับทุกการเปลี่ยนแปลง ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกท่าน